ยี่สิบวันผ่านไป มันจะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับผมชาญวิทย์คนบ้านป่า หลังจากที่เรา อนุบาล เม็ดผักหวานป่านะครับ ใส่ในกระบะแบบนี้นะครับยี่สิบวันวันนี้ยี่สิบพอดีเลยยี่สิบวันพอดีเลย ยาวประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งนิ้วกว่านิ้ว ประมาณนี้ครับ บางอันก็โอ้โหสองนิ้วเลย นะบางเม็ดก็สองนิ้วเลย เราก็เอามา อนุบาลไว้ในถุง อีกรอบหนึ่ง รอหน้าฝน จริงๆ ฝนลงมาจริงๆ ค่อยเอาไปลงดิน ครับพอลงดินปุ๊บ ก็น้ำก็อย่าขาดนะครับขาดน้ำก็ไม่ได้เหมือนกัน ปลูกใต้ร่มเงานะครับ ลงดินปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมนี่ลงดิน แบบนี้ ขึ้นมาสองเมตรกว่า นะครับมันจะเป็นแบบนี้นี่อนุบาลไว้ ผมปลูกใต้ต้นลำไยตัวนี้แหละครับ ใบมันก็เอาทำแบบนี้ ใบลำไยก็คือปุ๋ยลำไยนั่นแหละ ตอนนี้เอาอนุบาลไปก่อน ฝนมันยังไม่ตกหรอก ตอนนี้วันที่ยี่สิบ กว่ากว่ายี่สิบ เอ็ด พฤษภาหกสี่ เห็นไหมฮะ เอาไม้ชมแบบนี้ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ ยี่สิบวันผ่านไป มันจะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับผมชาญวิทย์คนบ้านป่า หลังจากที่เรา อนุบาล เม็ดผักหวานป่านะครับ ใส่ในกระบะแบบนี้นะครับยี่สิบวันวันนี้ยี่สิบพอดีเลยยี่สิบวันพอดีเลย ยาวประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งนิ้วกว่านิ้ว ประมาณนี้ครับ บางอันก็โอ้โหสองนิ้วเลย นะบางเม็ดก็สองนิ้วเลย เราก็เอามา อนุบาลไว้ในถุง อีกรอบหนึ่ง รอหน้าฝน จริงๆ ฝนลงมาจริงๆ ค่อยเอาไปลงดิน ครับพอลงดินปุ๊บ ก็น้ำก็อย่าขาดนะครับขาดน้ำก็ไม่ได้เหมือนกัน ปลูกใต้ร่มเงานะครับ ลงดินปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมนี่ลงดิน แบบนี้ ขึ้นมาสองเมตรกว่า นะครับมันจะเป็นแบบนี้นี่อนุบาลไว้ ผมปลูกใต้ต้นลำไยตัวนี้แหละครับ ใบมันก็เอาทำแบบนี้ ใบลำไยก็คือปุ๋ยลำไยนั่นแหละ ตอนนี้เอาอนุบาลไปก่อน ฝนมันยังไม่ตกหรอก ตอนนี้วันที่ยี่สิบ กว่ากว่ายี่สิบ เอ็ด พฤษภาหกสี่ เห็นไหมฮะ เอาไม้ชมแบบนี้ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ